วันที่ 12 ธันวาคม 2565 เวลา 19:30 น.ณ ศาลาประชาคม บ้านอินแปลง ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ได้มีการประชุมประจำเดือนของคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านอินแปลง โดยมีนางปิ่นผกาหวานพร้อม ผู้ใหญ่บ้านบ้านอินแปลงเป็นประธานในที่ประชุม ในการนี้นายสันติรักษ์ ลุศรีดา ผู้อำนวยการโรงเรียน JC บ้านอินแปลง ได้เข้าร่วมประชุม เพื่อแจ้งมติของคณะกรรมการฐานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่เห็นชอบให้มีการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เป็นกองทุนสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียน JC บ้านอินแปลง โดยนายสันติรักษ์ ลุศรีดา ได้เชิญชวนคณะกรรมการหมู่บ้านผู้ปกครองนักเรียน ได้เป็นเจ้าภาพผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ และฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรเพื่อนฝูง เป็นเจ้าภาพผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 12-13 เมษายน 2566 ณ โรงเรียน JC บ้านอินแปลง การดำเนินการประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงขอขอบคุณผู้นำชุมชน และคณะกรรมการหมู่บ้านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง
JC อินแปลงมารยาทดีเรามีวินัย ใส่ใจการออมเรื่อยไปกลมเกลียวสายใยหัวใจเข้มแข็ง น้ำใจเราเป็นหนึ่งรวมพลังไม่มีอ่อนแรง JC อินแปลงแหล่งต้นกล้าอนาคตไทย